ความปลอดภัยภายในอาคาร มีประตูระบบ Access Control บริเวณทางเข้าออก ภายในคณะแพทย์
ประตู Access Control ก็คือเวลา ที่เราจะเข้านะครับเราก็กดปุ่มสีเขียว เผื่อมีพนักงานมีเจ้าหน้าที่ข้างในเขาก็จะเปิดให้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีใครอยู่เราก็กดปุ่มสีแดงนะครับ เพื่อว่าเจ้าหน้าที่ทางศูนย์ เอส โอ ซี จะ ทำการเปิดให้และก็มอนิเตอร์กล้องที่ กล้องตัวนี้นะครับจะโชว์หน้าจอ ไปยัง ห้องศูนย์ เอส โอ ซี นะครับ
ไปเกียร์ค่ะ ฮะ
สวัสดีค่ะติดต่อเรื่องอะไรคะ
อ๋อ จะมาขอติ๊กเกอร์เอ่อลานจอดนอกเวลาค่ะ
ค่ะ ประตูเปิดแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดต่อเรื่องอะไรคะ
จะมาขอสติ๊กเกอร์ลานจอดนอกเวลาค่ะ
ได้ค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ ประตูเปิดแล้วค่ะ
รักษาความปลอดภัยของเรามีระบบ รักษาความปลอดภัย ด้วยเสาอัจฉริยะทั้งหมด สามสิบเจ็ด ต้น ทั่ว ทุกพื้นที่ภายในคณะแพทย์และตามลานจอดต่างๆเพื่อ รองรับการให้บริการของบุคลากรและญาติผู้มาใช้บริการสำหรับร้องขอความช่วยเหลือ การให้บริการต่างๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม
ครับ
อยากจะขอความช่วยเหลือครับ เอ่อ รถสตาร์ทไม่ติด
เหตุอะไรครับ
รถสตาร์ทไม่ติดครับ
ที่ไหนครับ
ที่ หน้าตึกจอจานครับผม
รถเป็นอะไรครับ
แบตเตอรี่หมดครับ สวัสดีครับ
ครับ
ผม อยากจะขอความช่วยเหลือครับ
มี
เอ่อ
มีเหตุอะไรครับ
รถ รถสตาร์ทไม่ติดครับ
ที่ไหนครับ
ที่ หน้าจอจานครับผม
รถเป็นอะไรครับ
แบตเตอรี่หมด
แล้วผม แจ้งเจ้าหน้าที่เขาประจำจุดใกล้เคียง